ขณะนี้นะครับผมก็อยู่ที่ โรงแรมสินเกียรติบุรี นี่คือบรรยากาศโรงแรมตอนกลางคืนนะ
สำหรับความปลอดภัยของ ห้องนะครับ ก็จะเป็นการสแกนนะครับ สแกนเพื่อเปิดห้องนะครับ
สายแล้วก็ นะครับวันนี้ผมก็จะมารีวิวห้องนะครับ รีวิวห้องนะครับ มาแล้วเข้าไปแล้วนะ เรามาดูครับว่ามีอะไรบ้าง นี่เราเป็นโรงแรมเกียรติบุรีนะเกียรติบุรี ผมพูดถูกหรือเปล่าไม่รู้นะ ก็มีเนี่ย มีแก้วนะครับมีแก้วแล้วก็มีกระติก ไว้ต้มน้ำร้อนแล้วก็จะมีบริการน้ำเปล่าด้วยสองขวดแล้วก็มีผ้าเช็ดหน้าผ้า เช็ดอะไรไม่รู้แล้วก็มีผ้าเช็ดตัว นะ แล้วก็สิ่งที่ผมชอบก็คือ นี่ครับตู้นะครับโอ้เขาให้ตู้มากเลยนะครับ มีในช่องแล้วก็เขามีตู้เย็นด้วยตู้เย็น ตู้เย็นนี่ครับนี่ก็เป็นตู้เย็นนะตู้เย็น แล้วก็ จะมีตู้ครับตู้นี้สูงมากครับ นี่ผมก็ ใส่ชุดเรียบร้อยแล้วนะครับ แล้วก็ มีอะไรอีก มีที่วางรองเท้าครับที่วางรองเท้านะครับ แล้วก็ มาดูต่อครับก็มีโต๊ะอีกนะครับโต๊ะก็มีลิ้นชัก นะครับ ก็สุดยอดมากนะครับ ใครอยากมาก็เขาบอกว่าเป็นโรงแรมที่ดีที่สุดในสตูลเลยนะครับ แล้วก็มีทีวีนะครับทีวีเปิดได้ครับเปิดได้ ครับก็มีเก้าอี้ แล้วก็มีอะไรเก้าอี้แล้วก็โต๊ะนั่งเล่นนะครับก็มีแอร์นะมีแอร์ นี่ก็แอร์นะ แอร์ แล้วก็ ประมาณนี้ครับก็มีเตียงของผมนะครับเป็นเตียงคู่แต่ของ เพื่อนผมนะครับจะเป็นเตียงแยก ครับมีหลายรูปแบบนะครับ เดี๋ยวเรามาดูห้องน้ำต่อนะครับนี่ก็เป็นบรรยากาศของห้องนะ บรรยากาศของห้อง ก็มีทีวี นี่ก็เป็นบรรยากาศหน้าระเบียงนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับ น่าอยู่นะน่าอยู่น่าอยู่ ระเบียงที่ผมอยู่เนี่ยน่าอยู่
เอาเรามาดูในห้องน้ำต่อนะครับ ก็จะมี อ่าง ล้างหน้านะครับ ที่สามารถเปิดน้ำอุ่นได้แล้วก็น้ำเย็นได้นะครับ แล้วก็ จะมีเครื่อง เป่าผมนะครับ ที่ไว้ เอา เป่าผมเวลาผมเปียกนะครับ เป่าเพื่อให้แห้งนะครับ สำหรับที่อาบน้ำนะครับ ก็จะมี ตรงนั้นก็จะเป็นที่แขวน ผ้าเช็ดตัวนะครับ แล้วก็ สำหรับ ฝักบัวนะครับ ก็สามารถเปิดได้ทั้งน้ำอุ่นและก็น้ำเย็นนะครับ และที่ชอบก็คือมันจะมี ฝักบัวแบบ ใหญ่นะครับ ก็ เวลาอาบน้ำแล้วรู้สึก ทั่วตัวนะครับ